เรียบร้อย innovation man ไปได้จริงๆถ้าสุดท้ายนี้ต้องบอกว่าถ้า innovation man จริงๆครับผมดีครับมีครับสุดยอดครับเบ๊กเบ๊กเบ๊กล้านครับมีความคิดดีๆดูนะครับว่าเขาจะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรมานำเสนอและพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้นะครับคุณภาคงวัุดคครับ สาธิตครับพี่ตาเพื่อไปรวบรวมไปหาเอาได้ลว่านักประดิษฐ์ต่างๆที่มีของประดิษฐ์ทีไ่ได้ว่าเห็นปุ๊บเนี่ยนี่มันเพชรในตมชัดถูกต้องเลยพรกุ้งทำถูกแล้วคนไทยเรานี่นะเก่งเยอะแยะมากมายต้องได้รับการสนับสนุนโอเคอันนี้ภูมิใจนําเหนืออะไรเพราะว่าชินา้นลางี่ต้องแบบต้องโดนจริงๆเา้ามาเขานคนนี้ครับ,รบจบมาจากวิศวะเครื่องกลโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้มีไอเดียแล้วมีไอเดียละเดินเข้าคณะต้องเดินเบาๆนะฮะทำไมอะระวังเครื่องตื่นเครื่องกลอยู่ ก็จะมีไอเดียยังมีความตลกด้วยขาให้ดูให้ดูทุกวันจันทุกวันจันเขาชอบเรื่องประดิษฐ์มากแต่ประเดคือเขาจะใส่ในกากนะครับพี่ตาครับนี่พูดไนหรือพูดจริงเนี่ยขายการของจริงนะรายการของจริงนะเถามเขาแล้วว่าทําไมไม่ถอดใส่จะใส่ทําไมเขาบอกว่าผมต้องใส่งงใช่ไหมครับงงมากผมก็งงทั้งนั้นไปพบกับเขากันเลย ครับคุณผู้ชมนักประดิษฐ์คนนี้เขาใช้ชื่อว่า Innovation Man ครับโอ้โห,โหแล้วดูสิ่งประดิษฐ์ของเขาสิครับดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดที่ไฮเทคแตกต่างที่เราเคยเห็นแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณ Innovation m ม n คนนี้จะฝ่าด่านกรรมการสุโดโหดเพื่อเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้หรือไม่เดี๋ยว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 มันคืออะไรไม่รู้นะ่านผู้ชมแต่ว่าขณะนี้รายการเราเริ่มต้นขึ้นแล้วน,นะครับนี่คือสิ่งประดิษฐ์ นี่คือความคิดความอ่านที่เกิดขึ้นเรามาช่วยกันต่อยอดให้เขาเป็นนักประดิษฐ์พันล้านให้ได้คุณอุ้ยคณะกรการจริงด้วยผมเป็นอินโนเวช่นนก็คือเป็นซูเปอร์ฮีโรที่ที่ชอบอินโนเวชนนี่ละถ้าเกิดเขาไม่เป็นอย่างนี้เขาม่มีทางคิดเรื่องหนีได้หรอต้องปล่อยเขาไปก่อนโอ้โหแล้วเปิดไม่ได้จริงเหรอเมื่อกี้ที่พูดไปทุกอย่างขอคืนได้ไหมเนี่ยต้องฟังเขาด้วยต้องฟังเขาด้วยอย่างนี้ครับใครที่มีสิ่งประดิษฐ์ก็แล้วแต่แต่คุณยังต้องมาสาธิตมานําเสนอในรายการของเราผ่านกรรมการของผมสองท มีกรรมการมีกรรมการไม่ใช่คุณเองไม่ได้แล้วจะมีการตรวจสอบกรรมการ2ท่านมีดีกรีในการเรียตรวจสอบมีคุณภาพถ้ากรรมการเห็นงานของคุณแล้วซื้อทั้งคู่คุณจะมีโอกาสกลายเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้ออานะครับกรรมการสองท่านกรบอครับเชิญเลยครับเอาละครับะนำเลยนะฮะท่านได้ที่เดินนำมาที่นะครับเจ้าประจาของผมเลยนะครับก็ตั้งแต่เอสเอ็มมีตีแตกอาจารย์ธัญบัตรชัยตะกุลชัย อีกหนึ่งท่านท่านผู้นี้เนี่ยมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย<อ>ถือว่ามีประสบการณ์โดยตรงเห็นสินค้าเห็นอุปกรณ์เห็น<อ>สมุดิต<อ>มาทั่วทั้งโลกเลยนะครับประธานเจ้าหนะ้าที่บริหาบริษัททีวีไดเร็กต์จำกัดน,นะครับคุณทรงพลนะครับชันมาตรกิจครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหรูสร้สึกว่าอย่างพี่ทรงพลนี่ผมดูแล้วโอเคทีวีไดเร็กต์ดูมาตลอดแต่อหนึ่งท่านนี่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับเขาเลยพี่ตามันมีคดีกันมาตั้งนาแล้วล่ะมันีอดีตกันมาก่อนอ่ะ กรรมการสองท่านจะต้องซื้อทั้งคู่เพราะฉะนั้นเอาขายของกันเลยดีกว่า Innovation Man โอ้โหมันทันสมัยนี่แบบไม่อยากจะคุยมันชื่อเรียกว่าอะไรครับผู้จิ้งประหนี่นะครับผมสเก t e b o a r d ไฟฟ้าครับสเก t e b o a r d ไฟฟ้าหรือเรียกว่าสเก t e b o a r d ปลอดเหงื่อครับอาจารย์นี่นีเดี๋ยวคุณภาคุงสเก t e b o a r d ปกติเนี่ยมันต้องมีเหงื่อออกนะแล้วอันนี้เนี่ยเนี่ยใช่ใช่อย่างเงี้ยมันต้องมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นั่นคือสมัยก่อนวันไม่ดีตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนก่อนสมัยก่อนครับผมนี่เด็กเก็ตเลยเมื่อก่อนขายอยู่พันคุดนะครับผมพกเก็ตมาปุ๊บวางปุ๊บเหยียบเหยียบปุ๊บไถ่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดสี่ห้าทีเท่านั้นแหละครับผมเกิดอะไรขึ้นฮิปฮอปผมเหนื่อยไอ้สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าเนี่ยมาเริ่มคิดตรงที่ว่าหนึ่งอยากได้ยานพานะที่ไม่มีที่จับสองท้าทายตรงที่ว่าอ้าวแล้วเลี้ยวเลี้ยวเร่งเบรกอยู่ที่ไหนเราทําได้ทั้งหมดไหม แล้วก็สเก็ตบอร์ดเนี่ยจะจะยืนข้างๆเหมือนปูเวลาเราตกอะไรนะเหมือนอะไรนะเหมือนปูเหมือนป,นป,นปูเวลาปูเดินเลยครับปูเดินออกข้างนี้ครับปูด้นนี้นะก็ <c oughs> คือเว,เวลาเวลาเวลายืนเนี่ยจะยืนท่านี้เวลาตกก็คือยังมีขาที่เหมือนปูลงเดินลงคูนามันเขาจะเล<ม>ดีไม่ดีดีกว่าครับแหมมันต้องดีกว่าแน่นอนครับคุณผู้ชมดูครับนี่คือสเก็ตบอร์ดแบบทั่วไปที่เราเคยเห็นกันก็จะถ่ายไปเรื่อยๆให้เมื่อยกันเล่นๆครับ แต่ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดของคุณ Innovation Man แล้วล่ะก็มันจะสบายกว่าเท่กว่าแบบนี้นั่นเองครับเรียกได้ว่าบังคับก็ง่ายแถมคุณจะไม่ต้องเสียงเงื่ออีกต่อไปโอ้โหเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับสุดยอดการใช้งานของเขามันคืออย่างไรเป็นไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าไฟอะไรที่ไหนยังไงเป็นไฟแบตเตอรี่12โวลต์2ลูกก็มีตัวอะแดปเตอร์ไปชาร์จอีกทีหนึ่งชารก็มีตัว เสียบจชาร์จไหนฮะเป็นอะแดปเตอร์อยู่ดุเดี๋ยวเลยก็เปิดอ๋อเสียบได้เลยใช่ไหมครับนีอ้นี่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 น่ในรถจักรยานไฟฟ้าอ๋อนี่เปิดปิดครับอันนี้เปิดปิดอ๋อแล้วก็มีระบบแบ่งล้ออัตโนมัติก็คือเป็นตลับสี่ที่เฟรนช์ชั้นเกียร์อะไรนะครับอะไรนะครับ แต่เราฟรีสองล้อหลังฮะให้สับสับสังเป็นกิ่เยอะ differential gear differential gear แปลว่าอะไรครับอัตราทดของการจัดกลอการหมุนครับของมอเตอร์ครับพี่ทรงผลเข้าใจถูกแล้วครับผมอาจารย์อาจารย์ช้าไปนะครับผมเราเวลาเขาเขาเวลาเขาทำงานพร้อมกันทั้งสองนเบรกพร้อมกันทั้งสองล้อหลังออ๋ เดี๋ยวเอาหันหน้าหันหน้าหันหน้าออกหันหน้าออกหมุนหมุนหน้าออกแล้วการทำงานไหนครับเมื่เราจะเริ่มเริ่มทำงานตัวนี้คือเร่งอ๋อตัวนี้คือเบรคมัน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 มีลักษณะเหมือนแอคติ้งเปในตัวก็คือเบรคคือถ้าไม่เบรคท่าเนี้ยมันจะไม่เบรคจริงมันต้องพูดซื้อไปใหม่ๆคือเบรคไม่อยู่ครับเพราะไม่มีมือแบบนี้ต้องมีมือนะครับมันถึงจะเบรคอยู่นะครับผม ขายให้เต็มที่นะการต้องซื้อคุณทั้งสองท่านนะระบบเลี้ยวเป็นแบบรถยนต์เป็นมุมแคมเบอร์มีทอยอินทเอ้าระบบเลี้ยวคือใ่าเทมหนักใช่ไหมครับเทมหนักนี้ครับนีเทนี้มาเลี้ยวซ้ายเทนี้แล้วขวาเรามาดูวิธีบังคับเจ้าสเก็ตบอร์ดปลอดเหนือกันแบบชัดๆอีกครั้งครับเพียงแค่หมุนเท้าไปข้างหน้าก็จะเท่ากับการเร่งเครื่องนั่นเองครับแต่ถ้าคุณอยากเลี้ยวก็แค่ถ่ายเทน้าหนักไปทางซ้ายหรือทางขวาแค่นี้ก็จะเลี้ยวได้อย่างง่ายได้ครับ และสุดท้ายระบบเบรกก็เจียงจริงๆครับเพียงแค่หมุนเท้าคืนกลับเข้าหาตัวก็จะเบรกได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับอันนี้นะที่เขามานี่นะเขาขายไปแล้วด้วยนะทำจริงๆแล้วมีผู้ซื้อก็ไปแล้วนะหลังแชก็ซื้อก็แล้วนะเอาอยัางไงลองสาธิตก,กันดูไหมครับผมท่าที่จะเล่นทั้งหมดสามหน้ามีท่ายืนในในเอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่านะเอาใจเอาเลยนะเเลยครับอามามาเอาเอามามามาอย่าให้เสียชื่อนะเฮ้ยอ่าา แล้วก็เวลายกมาก็คือยกแบบนี้ได้เห็นไหมครับยกง่ายครับน so ้ำหนักเบาครับยกตัวสะดวกนะครับผมโอ้โหขึ้นตัวง่ายมากแล้วท่าที่หนึ่งก็คือท่ายืนนี่ท่าหนึ่งนี่มือไม่กางได้ไหมยืนธรรมดาไม่ได้นะครับยืนธรรมดาจะไม่หมกคู่ควรกับสเก็ตบอร์ดนี้นี่ท่าหนึ่งแล้วก็เล่งเร่งที่เท้าหมุนที่เท้านี่ไม่ต้องเอาขาลงเลยเนี่ยไม่เอาลงอะไปเฉยเลยครับไม่ต้องถ่ายครับเห็นไหมครับมันมันสุจันท์หลุนอนะโอ้โห ไม่มีต้องใช้เคยทิถีกต้องไหมเหรอบองลายี่ตาไม่มีเงื่อออกไม่มีเงื่อออกเฮ้ยใช้ได้นี่โโอ้หมันเจ๋งจริงๆครับคุณผู้ชมแถมยังเท่อีกด้วยแต่นี่แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับต่อต่อท่าสองท่าสองนั่งเลยคุณอินโนเวชั่นแมนท่าอะไรครับอันนี้เป็นท่าเด็กๆฮะท่าเด็กๆท่านั่งปั๊บปั๊บปั๊บเราจะเล่นยังไงอะคุณแบบนี้ครับดูสิครับอาจารย์อาจารย์ดูครับ อัานี้ไม่เท่เลยอ่าเพกได้อีกอ่าสอง่าสองละท่าที่สามเป็นท่าวัยรุ่นท่าวัยรุ่นท่าวัยรุ่นนอนเล่นครับแพลงก์แงกิ้งดูครับท่าแพลงกิ้งไปแล้วครับเรียบร้อยอินโนเวชั่นแมนไปได้จริงๆถ้ท่าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าท่าอินโนเวชั่นแมนจริงๆครับผมนี่ครับนี่ครับสุดยอดครับเบ๊กแบ๊กแบ๊ก โอ,โ,โอ้โหท่าที่สามนี่เอาใจผมเลยครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคนแพ